เพื่อถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ ม.อ. คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกตองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวม.อ.ปณิธานเดียวกัน เทิดทูนมั่นสงขลานครินทร์
นำทุกท่านมาติดตามบรรยากาศนะคะ ในการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเกาหลีค่ะ วันนี้ที่โรงแรมที่หาดใหญ่นะคะ โรงแรมสยามออเรียนทัลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งบรรยากาศในขณะนี้นะคะ ผู้เข้าร่วมในการประกวดครั้งนี้ค่ะ ก็มีการเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็น้องๆทั้งระดับของมัธยมแล้วก็อุดมศึกษานะคะ ต่างก็มีความตื่นเต้นนะคะที่จะได้มา แสดงนะคะ แล้วก็ขับร้องบทเพลงให้ทุกคนได้รับชมนะคะ เป็นการประกวดกันในวันนี้ค่ะ ซึ่งโครงการประกวดแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งเกาหลีระดับมัธยมศึกษาและอุดมศึกษานะคะ ก็จัดโดยงานหลักสูตรนะคะ ศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาเกาหลี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มอ.ปัตตานีค่ะ ซึ่งจะนำทุกท่านไปชมบรรยากาศ แล้วก็ติดตามความรู้สึกของผู้เข้าร่วมการประกวดในโครงการนี้ด้วยนะคะ ติดตามกันตลอดทั้งวันนี้กับทางเพจของสถานีวิทยุมอ.ปัตตานีและเพจของทางคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มอ.ปัตตานีนะคะ ติดตามกันเลยค่ะ บ๊ายบาย
นครินทร์ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ บัญชาเตสวน ท่านอดีตคณบดี คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ท่านศาสตราจารย์ดร.ปริศ ยินเสน ท่านผู้เชี่ยวชาญ ด้านการศึกษา จากศูนย์ การศึกษาเกาหลีประจำประเทศไทยท่านโคฮานะ ท่านผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริม การวิจัยในภูมิภาคเอเชียของมูลนิธิเกาหลีเพื่อการศึกษาขั้นสูงสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่าน วิทยากร ท่านคณาจารย์ท่านกรรมการผู้ตัดสิน นักเรียนนักศึกษาผู้เข้าร่วม โครงการและท่าน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับวันนี้ผมเองในนามของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางคณะมนุษยศาสตร์ได้ ให้เกียรติเชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเกาหลี ระดับมัธยมศึกษาและอุดมศึกษาในครั้งนี้ และก็ขอถือโอกาสต้อนรับท่านคณาจารย์ศิษย์เก่าของสาขาวิชาภาษาเกาหลีคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทุกท่านด้วยนะครับก็ดีใจที่ได้เห็นทุกท่านเติบโตเข้มแข็งเป็นกำลังให้กับทางด้าน การศึกษาทางด้านเกาหลีศึกษาของประเทศไทย และก็เป็น ผู้ที่เชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศนะครับ แล้วก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับท่านคณาจารย์ท่านคุณครูและก็นักเรียนนักศึกษาที่สนใจนะครับในการแข่งขัน ร้องเพลงลูกทุ่งเกาหลีในครั้งนี้ซึ่งผมเองก็ เป็นความรู้เหมือนกันนะครับว่า ทางเกาหลีนั้นก็มีเพลงลูกทุ่งซึ่งก็คงจะเมื่อกี้ฟังดูตอนเข้ามาในงานก็ถามทางท่านอาจารย์ท่านบอกว่าก็ เนี่ยเป็นเพลงจังหวะคล้ายๆก็คึกคักนะคึกคักก็คิดว่าพวกเราคงจะ ได้ความรู้นะครับในเชิงภาษาเชิงวัฒนธรรมแล้วก็ได้ ร่วมกันนะครับในการที่จะเผยแพร่เพลงลูกทุ่งเกาหลีต่อไปนะครับ สำหรับในส่วนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั้น ถือว่าเป็น สถาบันการศึกษาแห่งแรกที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ในการจัดการศึกษาทางด้านภาษาเกาหลีขึ้นนะครับรวมถึงทางด้าน วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีความเข้มแข็งมาโดยตลอดนะครับ โดยยิ่ง มีศิษย์เก่าอย่างที่เรียนว่าได้ออกไปทำงานอยู่ในสถาบันการศึกษาในโรงเรียนต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่ง นับว่า ในการ เรียนการสอนทางด้านภาษาเกาหลีในประเทศไทยนั้นคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั้นมีบทบาทที่สำคัญ และเราเองที่ได้ ทำงานได้อย่างเข้มแข็งก็เนื่องจากได้รับการสนับสนุนจากองค์กรต่างๆ จาก สาธารณรัฐเกาหลีไม่ว่าจะเป็นเกาหลี Foundation Academy of Korean Studies KOICA KEC และสถานเอกอัครราชทูตเกาหลีประจำประเทศไทย ตลอดถึงท่านคณาจารย์ศิษย์เก่าทั้งหลายที่ได้ให้การสนับสนุนอย่างดียิ่ง และที่สำคัญก็คือสถาบันการศึกษาต่างๆของประเทศเกาหลี ก็ได้ให้ ความอนุเคราะห์ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ สำหรับเรื่องของการเรียนการสอนนั้นทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ตระหนักถึงการพัฒนาให้ผู้เรียน ได้พัฒนาศักยภาพ ในด้านต่างๆนะครับ ซึ่ง ถือว่าผู้ที่ได้สำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรนี้ก็เป็นผู้ที่มี บทบาทสำคัญในการสืบสานสร้างความสัมพันธ์กระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างสาธารณรัฐเกาหลีและประเทศไทย ซึ่งตลอดระยะเวลา 38 ปี ในการจัดการเรียนการสอนภาษาเกาหลีที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั้นได้ผลิตบัณฑิตจำนวนมากไปปฏิบัติงานในหน่วยงาน ของเกาหลีนะครับที่มีอยู่ในประเทศไทยรวมถึงการเสริมสร้างความสัมพันธ์ในด้านต่างๆระหว่างสองประเทศ การผลิตบัณฑิตเพื่อเป็นอาจารย์ในการสอนภาษาเกาหลีและวัฒนธรรมเกาหลีนั้น เราเองก็ได้ทำมาอย่างตลอดแล้วก็อยากเชิญชวน น้องๆลูกๆนักเรียนทั้งหลายนะที่อยู่ชั้นมัธยมถ้าสนใจก็สมัครเรียน ที่คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่เราจะได้เห็นอีกความเข้มแข็งอีกประการหนึ่งของวัฒนธรรมเกาหลีก็คือเรื่องของเพลงลูกทุ่ง ซึ่งทราบว่าครั้งนี้ก็เป็นการจัดอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็จะรู้จัก K-POP เป็นหลักนะครับ แต่สำหรับเพลงลูกทุ่งเกาหลีนั้นยังไม่ได้แพร่หลายมากนัก การจัดโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ต่อเพลงลูกทุ่งเกาหลีอีกทั้งเป็นการเสริมสร้างความเข้าใจได้เห็นถึงความเป็นมาในชาติพันธุ์ของเกาหลี และเป็นการ เปิดโอกาสอันดีนะครับให้ทั้งผู้เรียนผู้สอนนะทางด้านภาษาเกาหลีได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกิดเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งแน่นแฟ้นต่อไป นะครับในโอกาสนี้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ขอขอบคุณ ศูนย์ส่งเสริมการวิจัย ในภูมิภาคเอเชียของมูลนิธิเกาหลีเพื่อการศึกษาขั้นสูงสถาบัน เอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ให้ทั้ง วิทยากรให้ทั้งเงินทุนสนับสนุนในการจัดแข่งขันครั้งนี้ รวมถึง ภาคเอกชน ต่างๆที่ให้การสนับสนุนอย่างดียิ่งนะครับก็ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้และที่สำคัญต้องขอบคุณท่านคณาจารย์คุณครูและนักเรียนนักศึกษาทุกท่านที่ให้ความสนใจเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ก็เชื่อว่าพวกเราจะได้รับความรู้ได้รับความเพลิดเพลินและก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นต่อไป วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเกาหลี และขออำนวยพรให้การแข่งขันในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นอย่างสูงนะครับและตอนนี้โครงการการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเกาหลีระดับมัธยมศึกษาและระดับอุดมศึกษาของเราก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
네, 바쁘신 와중에도 행사에 참석해서 자리를 빛내주신 총장님과 인문대학 부학장님께 감사드립니다.
และในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์บัญชาเตสวนได้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานภายในงานของเราด้วยนะครับและขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้อยู่ต่อบนเวทีเพื่อรับของที่ระลึกรวมถึงถ่ายภาพร่วมกันนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับ
이번에는 총장님께 기념품을 전달해드리고 동시에 오늘 행사에 참석하신 모든 분들과 함께 기념 촬영이 있겠습니다.
และขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีที่อยู่ต่อบนเวทีนะครับเพื่อถ่ายภาพร่วมกันต่อหลังจากนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านอธิการบดีด้วยนะครับวันนี้ท่านก็ได้ให้เกียรติเดินทางมาด้วยตัวเองเลยนะครับเพื่อเป็นประธานในการเปิดการจัดโครงการร้องเพลงลูกทุ่งเกาหลีของเรานะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีอยู่บนเวทีต่อนะครับลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญคุณโคอานาครับผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์เกาหลีประจำประเทศไทยขึ้นบนเวทีนะครับเพื่อรับของที่ระลึกจากผู้ช่วยศาสตราจารย์บัญชาเตสวนครับขอเรียนเชิญครับ และคุณโคนาก็จะเป็นหนึ่งในคณะกรรมการการประกวดของเราในวันนี้ด้วยนะครับผม ลำดับต่อไปครับกับผมขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภาพรบุญรุ่งครับท่านผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการวิจัยในภูมิภาคเอเชียของมูลนิธิเกาหลีเพื่อการศึกษาขั้นสูงครับสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ รวมถึงท่านอาจารย์ก็เป็นศิษย์เก่ารุ่นที่1นะครับของสาขาวิชาภาษาเกาหลีของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ด้วยนะครับวันนี้ท่านอาจารย์ก็มาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับที่สนับสนุนให้การจัดโครงการของเราในวันนี้นะครับสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์นะครับลำดับต่อไปครับก็ผมขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิทธินีธรรมชัยครับจากคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับวันนี้ท่านมาในฐานะวิทยากรของเรานะครับสำหรับการบรรยายเกี่ยวกับความรู้ด้านเพลงลูกทุ่งเกาหลีนั่นเองนึกเดี๋ยวอีกสักครู่ครับท่านอาจารย์ก็จะได้บรรยายให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษาได้ฟังกันนะครับผมขอขอบคุณท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ และอีก2ท่านนะครับซึ่งวันนี้ท่านก็เดินทางมาในฐานะคณะกรรมการการตัดสินนะครับขอเรียนเชิญคุณคิวโฮมานครับจากหาดใหญ่คริสเตียนนะครับขึ้นบนเวทีเพื่อรับมอบของที่ระลึกนะครับวันนี้ท่านมาในฐานะคณะกรรมการในการตัดสินการประกวดของเรานะครับในวันนี้นั่นเอง ขอขอบพระคุณครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับขอเรียนเชิญคุณโดอกซุนครับจากโรงเรียนมัธยมชอนอันโอชองนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคณะกรรมการของเราครับที่วันนี้ท่านเดินทางมาแล้วก็จะมาร่วมในการตัดสินการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเกาหลีด้วยนะครับ และเดี๋ยวอีกสักครู่จะขอเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีนะครับเพื่อถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะครับผม และขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีนะครับคณะกรรมการนะครับรวมถึงทุกท่านรวมถึงเรียนเชิญศาสตราจารย์ดร.ปริศ ยินเสนนะครับประธานหลักสูตรภาษาเกาหลีด้วยนะครับรวมถึงทางคณะกรรมการนะครับท่านอาจารย์คิมนะครับเรียนเชิญครับอาจารย์ในหลักสูตรภาษาเกาหลีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ทุกท่านเลยครับขอเรียนเชิญบนเวทีครับ และหลังจากนี้จะขอเรียนเชิญในส่วนของ คณะคุณครูคณาจารย์นะครับจาก โรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยนะครับผมขอเป็นเซตที่2นะครับอาจารย์เจี๊ยบเดี๋ยวขอเป็นเซตต่อจากนี้นะครับ ได้ครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญ หลังจากนี้นะครับขอเป็นเซตแรกก่อนนะครับผมเรียนเชิญทีมบันทึกภาพได้เลยนะครับ ทุกท่านยังอยู่ต่อนะครับบนเวที เดี๋ยวขอเรียนเชิญต่อเลยนะครับจากคณะคุณครูอาจารย์จากทางสถาบันการศึกษาทุกโรงเรียนทุกมหาวิทยาลัยนะครับบนเวทีเรียนเชิญครับ เพื่อถ่ายภาพร่วมกันเดี๋ยวเชิญทุกท่านบนเวทียังอยู่ต่อนะครับผม เรียนเชิญครับ คุณครูด้วยนะครับเชิญเลยครับ จากทั้งมัธยมแล้วก็ทั้ง มหาวิทยาลัยนะครับเรียนเชิญนะครับ เชิญเลยนะครับถือว่ามาในนามของน้องๆนักเรียนด้วยนะครับวันนี้ เรียนเชิญเลยนะครับอาจจะ เยอะนิดนึงนะครับแต่เชื่อว่าวันนี้ทุกคนมาด้วยความตั้งใจนะครับ ด้านหน้าเวทีด้วยก็ได้นะครับอีกหนึ่งเซตนะครับได้ครับผมข้างล่างก็ได้ครับผมได้เหมือนกัน จะบอกว่าคุณครูที่สอนภาษาเกาหลีในพื้นที่ภาคใต้ของเรานี่ก็ศิษย์เก่า มอ.เยอะมากๆเลยนะครับวันนี้ก็เหมือนกับว่าได้กลับมารียูเนียนเหมือนกันนะครับวันนี้
เดี๋ยวถ่ายนี้เสร็จเชิญนักเรียนด้วยทั้งหมด
แล้วก็ ขอภาพนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมครับโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้กองเชียร์แล้วก็ทีมเข้าแข่งขันที่อยู่ในห้องนี้มาร่วมด้วยนะครับท่านอาจารย์การบอกว่าอยากให้น้องๆมาร่วมเฟรมด้วยนะครับโอ้น่ารักมาก โอเคทุกคนลุกขึ้นเลยครับเชิญเลยมาเลยครับมาถ่ายภาพร่วมกับ คณะคุณครูอาจารย์ของพวกเรานะครับวันนี้มากันเต็มที่เลยนะครับ รวมถึงทีมนักแสดงด้วยนะครับเอ๊ะน้องๆบอกว่านอกคิวนะครับตอนนี้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เราใช้ช่วงเวลานี้นะครับในการถ่ายภาพร่วมกันกองเชียร์ด้วยนะครับวันนี้ นะฮะ ภาพจะได้ออกไปอย่างยิ่งใหญ่นะครับผม ขอหนึ่งแถวบนเวทีได้ไหมครับแล้วก็นั่งลงนะครับผม ได้ไหมครับ ทีมงาน ขอทีมนักแสดงบนเวทีนะครับใส่ชุดฮันบกมาเลย ของน้องๆพี่ๆเอกเกาหลีมอครับแถวหน้านั่งเลยครับ นั่งพับเพียบได้เลยลูกนั่งเลย โอ้โหเยอะมากวันนี้ ฝากทีมบันทึกภาพนะครับสามารถ set up ได้เลยครับผม โอ้โห ภาพออกมาอย่างสวยงามมากๆนะครับ บนเวทีตอนนี้มี prop มาเพิ่มเติมนะครับโอ้โหงดงามมากน่ารักจริงๆ ทุกคนพร้อมนะครับตอนนี้มองกล้องนะครับพร้อมนะครับมองกล้องนะครับ โอ้โห ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนด้วยครับขอขอบพระคุณครับ
ยินดีและก็ภาคภูมิใจในการจัดงานครั้งนี้ที่ศาสตราจารย์ดร.ปริศ ยิ้มเสนถือว่าเป็นผู้ที่ได้นำความรู้แล้วก็สร้างสรรค์งานที่มีประโยชน์ต่อประเทศไทยและเกาหลีด้วยกัน แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในระดับของนานาชาตินะคะ ก็อยากให้อาจารย์เขาทำงานต่อจริงๆก็คือเน้นสำคัญที่เบื้องต้นก็คือนิสิตนะคะ แต่ตอนนี้ขยายไปถึงโรงเรียนมัธยม แล้วก็อยากให้ ชาวเกาหลีหรือชาวสาขาอื่นที่สนใจเพลงลูกทุ่งเกาหลีสามารถที่จะมาเรียนรู้แล้วก็มาร่วมงานกันได้ค่ะ
ค่ะวันนี้จะมีการประกวดด้วยอาจารย์อยากจะเห็นอะไรหรือว่าคาดหวังว่าผู้เข้าร่วมประกวดจะสามารถแสดงออกมาได้อย่างไรบ้าง
โอ้ คิดว่าทีมแต่ละทีมที่มาแข่งขันนั้นเขาน่าจะใช้ความรู้ความสามัคคีความอะไรสร้างสรรค์งานที่ออกมาอย่างทั้งการร้องการเต้นการแสดงต่างๆที่ออกมาผสมผสานกันนะคะคิดว่าโอ้น่าจะสวยสุดนะ
อาจารย์ฝากเป็นแรงบันดาลใจสำหรับน้องๆที่อยากจะเรียนด้านภาษาเกาหลีหรือว่าเกาหลีศึกษา
ก็จริงๆก็ทุกคนก็สามารถเรียนรู้ได้หมดนะคะเดี๋ยวนี้โลกแห่งการเรียนรู้ ไม่จำเป็นต้องเรียนในห้องเรียนก็ได้เรียนอยู่บนเว็บไซต์เรียนอะไรก็ได้นะขอให้เรา มีความรักแล้วก็ความตั้งใจความอดทนความมุ่งมั่น ที่จะเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตามนะคะภาษาเกาหลีก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าในยุคนี้ความสัมพันธ์ในทางตะวันออกนะคะเกาหลีก็มีบทบาทอย่างยิ่งในเชิงของธุรกิจสังคมและวัฒนธรรมแม้แต่ลิซ่ายังไปจุดเริ่มต้นอยู่ที่โน่นเลยนะลิซ่าเป็นคนบุรีรัมย์เป็นคนภาคอีสานเหมือนอาจารย์ อาจารย์ก็เป็นคนภาคอีสานเหมือนกันแต่คนละจังหวัดเป็นจังหวัดอุดรธานีค่ะอุดรธานีแรงงานไทยไปทำงานมากที่สุดที่นู่นนะคะ
บรรยากาศเมื่อเช้าที่ของอุดมศึกษาได้แข่งไปก็สนุกสนานมากนะคะแล้วก็บรรยากาศก็ทำให้เห็นถึงความสามารถของนิสิตนักศึกษาที่เป็นแบบว่าทั้งบทผ่านบทเพลงด้วย แล้วก็ผ่านการเต้นนะคะ ก็ทำให้เด็กเขาน่าจะได้เรียนรู้ทั้งภาษาและก็วัฒนธรรมเกาหลีผ่านเพลงลูกทุ่งในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะและความร่วมมือเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
เริ่มแรกน่าจะมาจากที่สาขาวิชาภาษาเกาหลีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีก็ได้ริเริ่มโครงการนะจัดการประกวดเพลงลูกทุ่งขึ้นแล้วก็ทางศูนย์ส่งเสริมการวิจัยในภูมิภาคเอเชียของมูลนิธิเกาหลีเพื่อการศึกษาขั้นสูงของสถาบันเอเชียศึกษาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเราก็ได้เห็นถึงความสำคัญของการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็เลย ได้สนับสนุนนะคะแล้วก็ให้ความร่วมมือในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะอาจารย์คะถ้าได้รับการตอบรับที่ดีก็ดูจากทีมแล้วน้องๆก็มีความตั้งใจ อนาคตอาจจะมีเป็นปีต่อๆไปจะเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้าง
ค่ะ ก็คาดหวังไว้ว่านะคะทางของที่สถาบันเอเชียศึกษาที่จุฬาลงกรณ์เนี่ยค่ะเราก็อยากที่จะสนับสนุนการจัดงานดีๆแบบนี้เพราะว่าการจัดงานแบบนี้เนี่ยค่ะมันสามารถที่จะแสดงถึงพลังของเยาวชนรุ่นใหม่นะคะที่ผ่านทั้งภาษาผ่านทั้งวัฒนธรรมแล้วก็ทำให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งของเกาหลีด้วยเราก็คิดว่าโครงการดีๆแบบนี้น่าจะมีการจัดต่อเนื่องนะคะ
อาจารย์มองถึงโอกาสที่จะมีผลต่อการตัดสินใจเลือกเรียนทั้งด้านภาษาแล้วก็ด้านเกาหลีศึกษาอย่างไรบ้างคะในสถาบันทั้งมัธยมแล้วก็อุดมศึกษา
ก็แน่นอนนะคะอย่างที่ได้ทราบว่าในปัจจุบันเนี่ยมีนักเรียนในระดับของมัธยมศึกษาเองเนี่ยที่เรียนภาษาเกาหลีอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 40,000 กว่าคนนะคะซึ่งเด็กทั้งหมดเนี่ยค่ะต่างก็มีความฝันนะคะคล้ายๆกันก็คืออยากจะเข้าศึกษาต่อที่สาขาวิชาเอกภาษาเกาหลีนะคะซึ่งก็เลยคิดว่าการที่เราได้จัดกิจกรรมในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแบบการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งในวันนี้ค่ะก็จะทำให้เด็กได้ เรียนรู้ภาษาเกาหลีมากขึ้นได้รู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมในมุมมองอื่นๆที่อาจจะไม่ได้เหมือนเคป๊อปนะคะซึ่งเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านของเกาหลีด้วยเช่นกันก็อาจจะทำให้เด็กเนี่ยได้เกิดการที่อยากจะไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมต่อในของระดับอุดมศึกษามากยิ่งขึ้นนะคะ
มันช่วยเรื่องการออกเสียงเรื่องภาษาอย่างไรบ้างอาจารย์การร้องเพลง
การร้องเพลงจริงๆเพลงลูกทุ่งอะค่ะส่วนตัวก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญแต่จากที่ฟังเนี่ยค่ะมันสามารถสะท้อนถึงเขาเรียกว่าเป็น วิถีชีวิตค่านิยมแล้วก็สังคมโดยผ่านบทเพลงอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเด็กเนี่ยได้เรียนรู้บทเพลงเนี่ยก็อาจจะทำให้เด็กเนี่ยได้เข้าใจถึงวิถีชีวิตในมุมมองในยุคนั้นหรือว่าผ่านบทเพลงนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เป็นการเรียนรู้อีกแบบนึงในการเรียนรู้ภาษาเกาหลีด้วยเช่นกัน
มหาวิทยาลัย